สวัสดีครับผมประสิทธิ์อินดี้นะครับวันนี้ผมเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดมาให้ดูนะครับงานนี้นะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดที่มีชื่อเหรียญว่านะครับกฐินมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัดปุญญกาโม 99 นะครับเป็นการสร้างอุโบสถวัดหางน้ำปี 63 นั่นเองนะครับนี่เหรียญนี้นะครับผมมีอยู่แค่2เหรียญครับถือว่าเป็นการโชว์แล้วกัน เป็นการโชว์แล้วกันแต่ผมรู้แน่นอนนะครับว่ามีคนอยากจะได้นะครับแต่ผมก็ ถ้ามีคนอยากได้จริงๆผมพร้อมที่จะแบ่งปันนะเพราะว่าเหรียญของผมนะครับของหลวงพ่อพัดเนี่ยเยอะมากแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมรักและเป็นเหรียญที่ผมชอบมากเพราะนะครับเป็นงานกฐินมหาเศรษฐีและที่สำคัญนะครับอย่างที่เห็นเลยอย่างเช่นเหรียญทางฝั่งซ้ายมือนะครับที่ทุกคนเห็นที่เป็นหน้ากากทองนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นเนื้อ ทองแดงผิวลุ้งนะครับนี่นะครับสีจะออกเขียวสีลุ้งๆเลยนะครับอย่างสวยงามไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหม นะครับโอ้โห สวยมากข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังครับสวยครับดูเลขครับผม1563นะครับ1563เลขสวยมากนะครับแล้วก็เหรียญจะดูลักษณะเหรียญนะครับ เหรียญเล็กๆนะครับเล็กมาก เล็กแบบน่ารักพอใส่เอาไปใส่ตะกรอบใส่ของคออะไรเงี้ยนะครับจะสวยแล้วก็เด่นมากดูความสวยนะครับพอได้ไปนะใครที่ได้ไปเนี่ยเอาไปใส่กรอบเลยนะครับไม่ให้สีไม่ให้ลุ้งอย่างเงี้ยนะครับเสียหน้าก็ไม่ให้สึกนะครับ นี่นะครับเป็นความสุดยอดของวัตถุมงคลและสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลที่สมบูรณ์นะครับเราต้องรู้จักจุดประสงค์ในการสร้างและรู้จำนวนในการสร้างทุกเหรียญจะมีบาร์โค้ดให้ได้รู้ด้วยนะครับว่าเราสร้างเหรียญจริงนี่นะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงสวยครับสวยสวยสวยมากนะครับ ดูข้างหลังนะครับดูตัวเลข ดูตัวเลขชัดๆนะครับ ฮึบ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันนะครับในตัวเลข นี่นะครับเดี๋ยวดูตัวเลขนะครับ นี่เลยคือตัวเลข59137ครับเลข59137ดูรายละเอียดของเหรียญครับ เกิดความเงาเกิดขอบขึ้นจริงๆดูกันชัดๆครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับคือเสน่ห์ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดในยุคนี้สมัยนี้วัตถุมงคลนะครับต้องสร้างขึ้นมานี่ครับแต่ละชิ้นสร้างขึ้นมาด้วยใจด้วยจิตใจศรัทธาและความปาณีตด้วยความละเอียดอ่อนฮะ สุดยอดจริงๆนะครับในวัตถุมงคลชื่อเหรียญรุ่นว่า กฐิน มหาเศรษฐีนะครับเหรียญกฐินมหาเศรษฐีใครได้ไปนะครับขอให้ชีวิตจงเจริญรุ่งเรืองนะครับพบแต่สิ่งดีๆอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อนะครับ มีพานุภาพหรือว่าด้วยความศรัทธาคิดหรือว่าเขาเรียกว่าจะช่วยนะครับช่วยคุ้มครองปกป้องคุ้มครองภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยนั่นเองและที่สำคัญอย่างยิ่งทุกวันนี้นะครับแต่ละรุ่นชื่อรุ่นแต่ละรุ่นมีความหมายกันทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงนะครับนี่คือซองนะครับซองที่ใส่มานี่เลย เป็นกฐินมหาเศรษฐีนะครับรุ่นกฐินมหาเศรษฐีชื่อรุ่นกฐินมหาเศรษฐีใครที่ได้พกพาใครที่ได้เป็นเจ้าของใครที่ได้ครอบครองนะครับขอให้เป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยเงินทอง เป็นล้านแสนล้านก็ว่ากันไปนะครับนี่นะครับวัตถุมงคลแต่ละชิ้นมีเจ้าของนะครับเขาเรียกว่ามีเจ้าของรอเจ้าของเขาอยู่นะครับเพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อว่าแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญ เขารอเจ้าของเก่าเขาไม่รู้หรอกว่าเจ้าของเก่ายังไงนะครับแต่วันนี้พศินอินดี้นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม